เธอถูกสามีมหาเศรษฐีทิ้งเหมือนขยะ แต่วันที่เธอกลับมาพร้อมลูกลับคนนี้ทำให้ทั้งงานเลี้ยงกลายเป็นนรกของเขา และความจริงที่เธอเปิดเผยทำให้เขาพูดไม่ออกไปทั้งชีวิตแสงไฟคริสตัลในห้องรับแขกส่องลงมาร้องประกายบนพื้นหินเย็น เสียงชังเกรียกระทบแก้วไวน์ดังแผ่วในอากาศ ผ้าม่านหนักถูกปิดลงจนเสียงภายนอกกลืนหาย เขายืนอยู่ใกล้โต๊ะอาหารยิ้มกับผู้หญิงที่ถือมือเขาแน่น กลิ่นน้ำหอมหวานฉ่ำของเธอฟุ้งอยู่รอบตัวเขา แต่คืนคืนนี้มีเสียงเคาะประตูมากกว่าที่เคยมีมา คนรับใช้ส่งสัญญาณแล้วรีบเปิดประตูอย่างเกรงใจ เธอเดินเข้ามาโดยไม่เรียกร้องความสนใจ รองเท้าหนังของเธอทิ้งรอยบนพรมแดงเป็นเส้นตรง เสื้อโค้ทสีดำห่มไหล่เธอเก็บมันด้วยท่าทางเรียบร้อย ผู้หญิงที่เขาเลือกมองเธออย่างไม่พอใจ ความเงียบฉับพลันห่มคลุมห้องใหญ่ดังกว่าทุกเสียงก่อนหน้า ทุกสายตาหันมาทางเธออย่างไม่เชื่อสายตา ในอ้อมแขนของเธอมีเด็กทานกระห่อผ้าขาวแน่น ลมหายใจของเด็กนุ่มและอุ่นเหมือนลมจากเตียงอาบน้ำ เธอวางเด็กลงบนแขนอย่างสุภาพเหมือนวางสมบัติชิ้นหนึ่ง แสงสะท้อนบนผิวแก้มเด็กทำให้สีชมพูอ่อนปรากฏ เขาเดินถอยห่างก้าวหนึ่งริมฝีปากสั่นเล็กน้อย เสียงแก้วที่ถูกวางลงบนโต๊ะดังขึ้นแล้วตกลงในความว่าง เธอเชิดหน้าขึ้นดวงตาเรียบเฉยแต่มีความมั่นคง ความทรงจำก้อนใหญ่ใต้ลิ้นของเขาเริ่มคืบคลานขึ้นมา เขาจำกลิ่นสบู่ที่เธอเคยใช้ได้แม่นยำ มือที่เคยปลอบโยนเธอกลับเลือกที่จะทอดทิ้งเธอไปแล้วครั้งหนึ่ง แผ่นตาของเขากระพริบเร็วเมื่อเด็กยิ้มแผ่วๆให้กับเขา เสียงหวีดของลูกเล่นเด็กเล็กๆดังเหมือนระฆังใส ผู้หญิงที่เขากอดเมื่อครู่ตั้งท้องงงด้วยความประหลาดใจ ในห้องเกิดพลังงานที่หน่วงเหนียวทุกคำพูดยืดเป็นความตึงเครียด เธอก้าวเข้าไปช้าๆจนมาถึงตรงหน้าเขา ไม้ลายเงาที่พื้นสะท้อนตัวเธอเป็นภาพซ้อน เธอยกผ้าพันศีรษะของเด็กขึ้นให้เห็นใบหน้าเล็กๆชัดเจน สายตาของเขาปะทะกับดวงตานั้นจนไม่อาจเลี่ยง ความคล้ายคลึงของโครงหน้าเล็กน้อยทำให้ลมหายใจเขาตกค้าง เขาเปิดปากจะพูดแต่เสียงไม่ออก มือของเขาเริ่มสั่นจนเสื้อเชิ้ตมีริ้วสั่นตาม เธอยิ้มบางๆเหมือนไม่ได้ต้องการคำขอโทษใดๆในกระเป๋าเสื้อของเธอมีซองกระดาษหนึ่งที่เธอหยิบออกมาอย่างไม่รีบร้อน ซองนั้นมีชื่อและวันที่เขาจำได้ชัดเจน ทุกคำในซองเหมือนค้อนทุบลงบนนอกของเขาทีละคำ รายงานการคลอดเป็นหลักฐานไม่อาจปฏิเสธได้ เสียงนาฬิกาผนังดังเป็นจังหวะชัดขึ้นในความเงียบที่อัดแน่น มือถือบนโต๊ะสั่นแต่ไม่มีใครกล้ายกมันขึ้นมา เด็กยื่นมือเล็กไปแตะคางของเขาอย่างเป็นธรรมชาติ ปลายนิ้วของเด็กอุ่นและเหนียวนิดๆเหมือนดินเหนียวที่เพิ่งเปียกฝน รอยยิ้มในมุมปากของเด็กทำให้เขารู้สึกผิดและสับสนพร้อมกัน เธอเอียงหัวเล็กน้อยแล้วพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง คำที่ออกมาเป็นคำง่ายแต่หนักแน่นจนส่งสะเทือน เธอเรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงที่เคยทำให้หัวใจเขาอ่อนลง เขาพยายามเรียกคืนอดีตแต่มันจมหายไปพร้อมกับคลื่นความจริง ผู้คนในห้องสูดลมหายใจพร้อมกันเหมือนถูกสั่งให้หยุด แสงบนแก้วไวน์สะท้อนภาพเขาที่ไม่เหมือนตัวเองเมื่อมองจากอดีต เธอเล่าเหตุการณ์สั้นๆอย่างช้าและชัด คำพูดแต่ละคำเป็นเหมือนการปลดปมที่เขาเก็บไว้ในใจ เธอไม่ได้มาขอคืนชื่อหรือขอวิงวอนด้วยถ้อยคำอ้อนวอน เธอมาที่นี่เพื่อให้เขารู้ว่าชีวิตของเธอยังเดินต่อไป เด็กในอ้อมแขนหัดร้องเป็นเสียงเล็กๆแล้วหยุดทันที เขาก้าวหนึ่งออกไปใจจะหลุดออกมานอกออก แววตาของเขาเปลี่ยนจากความตระหนกเป็นความอ่อนลงแปลกประหลาด คำถามมากมายพุ่งเข้ามาในหัวจนไม่มีคำตอบสักคำ เธอวางซองกระดาษบนโต๊ะตรงหน้าทุกคนอย่างสงบ ฝ่ามือของเขาแตะขอบซองแต่ไม่กล้าดึงเข้ามา ผู้หญิงที่เขากอดเมื่อครู่ถอยหลังเพราะความอึดอัด เสียงรองเท้าที่ย่ำพื้นปูดผังออกจากความเป็นประธานของงานเลี้ยง เด็กหลับตาลงอย่างเชื่องช้าเหมือนโลกทั้งใบปลอดภัยในอ้อมกอดของแม่ เธอสบตาเขาอีกครั้งแล้วเอ่ยคำหนึ่งที่สั่นสะเทือนหัวใจเขามากกว่าซองเอกสารทั้งใบ คำส่วนนั้นทำให้คอของเขาแห้งผากและเสียงหายไปทันที เขาเดินเข้าใกล้เธออีกครั้งราวกับถูกแรงแม่เหล็กดึง มือของเขาเอื้อมไปแตะหัวเด็กอย่างไม่รู้ตัว สัมผัสนั้นเหมือนได้จุดประกายความทรงจำเก่าๆทั้งหมด แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อไปประตูบานหนึ่งถูกผลักเปิดอย่างแรง เธอหันไปมองด้วยสีหน้าที่ยังคงสงบ ในเงามืดของประตูมีคนอีกคนยืนอยู่มือปิดปากไม่ให้เสียงหลุดออกมา แสงไฟตกกระทบบนใบหน้าของคนที่เพิ่งเดินเข้ามาและทุกคนในห้องรู้สึกถึงความจริงที่กำลังจะปรากฏออกมาเมื่อเขาก้าวเข้ามาใกล้จนเห็นชัดว่า ใบหน้าของเขามีโครงสร้างที่เหมือนเด็กในอ้อมแขนอย่างน่าตกใจ ดวงตาเข้มและคิ้วหนาเหมือนถอดแบบมาจากเขาในวัยหนุ่ม ความเงียบในห้องหนาหนักจนเหมือนอากาศหยุดไหล เสียงรองเท้าหนังของชายคนนั้นดังชัดเมื่อเขาก้าวเข้ามา มือของเขายังปิดปากเหมือนกลัวความจริงจะหลุดออกมา ทุกสายตาในห้องจับจ้องไปที่เขาอย่างไม่กระพริบ เธอหันไปมองชายคนนั้นด้วยแววตาที่ไม่สะทกสะท้าน เด็กในอ้อมแขนขยับตัวเหมือนรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอากาศ เขากลืนน้ำลายอย่างแรงจนเห็นลูกกระเดือกเคลื่อนขึ้นลง ชายคนนั้นลดมือลงช้าๆแล้วมองไปที่เด็ก สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความตื่นตระหนกอย่างไม่สามารถปิดบัง เขาก้าวเข้าไปใกล้จนแสงไฟสะท้อนเหงื่อบนหน้าผาก กลิ่นอากาศในห้องเปลี่ยนเป็นกลิ่นโลหะจากความเครียด เธอพูดชื่อเขาด้วยน้ำเสียงต่ำและหนักแน่น ชื่อเดียวกับที่เขาเคยใช้ในเอกสารลับ เสียงกระซิบจากแขกในงานเริ่มดังเหมือนฝนตกบนหลังคา ผู้หญิงข้างเขาถอยหลังอีกก้าวราวกับถูกแทงด้วยความจริง เขามองเด็กอีกครั้งแล้วมือของเขาเริ่มสั่นแรงขึ้น เด็กยิ้มและส่งเสียงเล็กๆเหมือนเรียกคนแปลกหน้าที่คุ้นเคย ชายคนนั้นเอื้อมมือออกไปอย่างไม่แน่ใจ ปลายนิ้วของเขาแตะปลายนิ้วของเด็กชั่วขณะ ร่างของเขาชะงักเหมือนถูกไฟฟ้าช็อก เธอสูดลมหายใจช้าๆแล้วเล่าความจริงทีละประโยค ทุกประโยคเหมือนมีดบางเฉือนผ่านความมั่นใจของมหาเศรษฐี เธอบอกว่าเด็กคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงลูกของเขา คำตอบมาทำให้พื้นใต้เท้าของเขาเหมือนสั่นไหว ชายคนนั้นขยับริมฝีปากเหมือนอยากพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา เสียงนาฬิกาบนผนังดังเหมือนการนับถอยหลังของชีวิตเขา เธอหันไปมองชายคนนั้นอีกครั้งแล้วพยักหน้าเล็กน้อย ชายคนนั้นหยิบเอกสารอีกชุดออกมาจากเสื้อสูท กระดาษหนาถูกยื่นไปบนโต๊ะอย่างช้าๆ ชื่อบริษัทและตราประทับทำให้แขกหลายคนเบิกตากว้าง เขาก้มหน้ามองเอกสารเหมือนเห็นเงาของตัวเองแต่เป็นเสี่ยง เธอวางเด็กลงบนโซฟาอย่างระมัดระวัง เด็กมองเขาและหัวเราะเสียงใส เสียงหัวเราะนั้นแทงลึกเข้าไปในอกของเขา เธอพูดอีกประโยคหนึ่งด้วยน้ำเสียงที่นิ่งเกินไป ประโยคนั้นทำให้มหาเศรษฐีทรุดตัวลงบนเก้าอี้ แก้วไวน์ตกจากมือและแตกกระจายบนพื้นหินอ่อน เศษแก้วสะท้อนแสงเหมือนดวงตาที่แตกสลาย ทุกคนในห้องรู้ว่าความจริงยังไม่จบเพียงเท่านี้ เธอก้าวเข้าใกล้เขาอีกครั้งแล้วก้มกระซิบที่ข้างหู คำกระซิบนั้นทำให้สีหน้าของเขาซีดจนแทบไร้เลือด ชายคนนั้นมองไปที่เด็กและชายอีกคนสลับกัน มือของเขากำเอกสารแน่นจนกระดาษยับ เสียงหัวใจของเขาดังในความเงียบเหมือนกลองสงคราม เธอยืนตรงหน้าเขาและยิ้มอย่างสงบ รอยยิ้มนั้นทำให้เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เขาสร้างอาจกำลังเปลี่ยนมือ ประตูห้องรับแขกค่อยๆปิดลงอีกครั้ง แสงไฟในห้องสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนโลกกำลังสั่น เธอยกเด็กขึ้นอีกครั้งแล้วพูดคำหนึ่งที่ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ คำเดียวที่ทำให้อนาคตของมหาเศรษฐีเริ่มพังทลายตั้งแต่วินาทีนั้นคำว่านั้นคือชื่อที่เขาไม่คิดว่าจะได้ยินจากปากเธอ ชื่อที่ปรากฏอยู่ในสัญญาและหุ้นส่วนลับของบริษัททั้งหมด แขกในห้องหันมามองกันอย่างตื่นตระหนก ชายอีกคนก้มหน้าลงเหมือนยอมรับชะตากรรม เขารู้ว่าความลับถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนแล้ว มหาเศรษฐีลุกขึ้นช้าๆเหมือนร่างกายหนักกว่าที่เคยเป็น เขามองเธอเหมือนมองคนแปลกหน้าที่เขาไม่เคยรู้จักจริง แสงไฟสะท้อนดวงตาของเธอจนดูเย็นชาและมั่นคง เธอเล่าว่าเธอไม่ได้จากไปอย่างคนจนที่พ่ายแพ้ เธอจากไปพร้อมความลับและแผนที่ไม่มีใครคาดคิด เด็กในอ้อมแขนของเธอคือกุญแจของทุกอย่าง ทุกคำพูดของเธอทำให้เหงื่อเย็นไหลลงบนหลังของเขา ผู้หญิงข้างเขาเริ่มร้องไห้เบาๆแต่ไม่มีใครสนใจ ชายอีกคนยืนตรงและพูดด้วยเสียงสั่น เขายอมรับว่าทุกอย่างเป็นความจริง เขาเป็นหุ้นส่วนที่เธอไว้ใจมากกว่ามหาเศรษฐี เสียงฮือฮาในห้องเริ่มดังขึ้นเหมือนคลื่นทะเล มหาเศรษฐีจับขอบโต๊ะเหมือนต้องการพยุงตัวเอง ปลายนิ้วของเขาเย็นเฉียบเหมือนโลหะ เธอวางเอกสารสุดท้ายลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ ตราประทับสีแดงทำให้ทุกคนเงียบลงอีกครั้ง เป็นเอกสารโอนหุ้นส่วนใหญ่ในบริษัท ชื่อของเธอและชื่อของเด็กปรากฏอยู่ชัดเจน เขาเบิกตากว้างจนเหมือนตาแทบหลุดจากเบ้า หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอพูดว่าเธอไม่เคยเป็นคนจนอย่างที่เขาคิด เธอเป็นทายาทตระกูลที่เขาเคยขอร่วมทุนแต่ถูกปฏิเสธ เด็กคือทานยาซุ่นต่อไปที่ถือหุ้นสูงสุด คำพูดนั้นทำให้ขาของเขาอ่อนแรงทันที เขาทรุดลงอีกครั้งและหายใจติดขัด เสียงในหูของเขาดังเหมือนพายุ เธอก้าวเข้าไปใกล้แล้ว มองลงมาจากระดับสายตาที่สูงกว่า เด็กมองเขาเหมือนมองชายคนหนึ่งที่เพิ่งค้นพบ แขกหลายคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อบันทึกเหตุการณ์ ความลับของมหาเศรษฐีกำลังกลายเป็นข่าวใหญ่ในคืนนี้ เธอพูดด้วยเสียงเรียบว่าเขาเคยทิ้งเธอเหมือนของไร้ค่า ตอนนี้เขาต้องเผชิญกับผลของการตัดสินใจนั้น ชายอีกคนก้าวออกไปยืนข้างเธอเหมือนพันธมิตรที่เปิดเผยตัว มือของเขาวางบนไหล่ของเธออย่างมั่นคง มหาเศรษฐีมองภาพนั้นแล้วรู้สึกเหมือนโลกแตกเป็นสองส่วน เขาพยายามพูดชื่อเธอแต่เสียงขาดหาย เธอยกเด็กขึ้นสูงเล็กน้อยเพื่อให้ทุกคนเห็นชัด เด็กยิ้มและหัวเราะเสียงใสกลางความเงียบที่อัดแน่น เสียงหัวเราะนั้นกลายเป็นเสียงที่ทำให้เขาเจ็บปวดที่สุดในชีวิต เธอหันไปมองเขาอีกครั้งและกล่าวประโยคสุดท้ายของคืนนี้ ประโยคนั้นทำให้ผู้คนในห้องแทบหยุดหายใจและทำให้มหาเศรษฐีรู้ว่าชีวิตของเขาเพิ่งเริ่มต้นฝันร้ายที่ยาวที่สุด เธอพูดว่าการแก้แค้นของเธอไม่ใช่การทำลายเขา เธอเพียงต้องการให้เขาเห็นคุณค่าของสิ่งที่เขาเคยทิ้งไป มหาเศรษฐีมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิด มือของเขาค่อยๆปล่อยเอกสารลงบนโต๊ะอย่างหมดแรง เสียงในห้องกลับมาเบาเหมือนลมหายใจหลังพายุผ่านไป แขกหลายคนเริ่มลุกออกจากงานด้วยความตกตะลึง ผู้หญิงที่อยู่ข้างเขาก่อนหน้านั้นเดินออกไปโดยไม่หันกลับมา เธออุ้มเด็กและเดินไปที่ประตูอย่างสง่างาม ชายอีกคนเปิดประตูให้เธอด้วยความเคารพ แสงไฟจากโถงทางเดินส่องเข้ามาโอบล้อมร่างของเธอ เด็กหลับตาลงอย่างสงบในอ้อมแขนแม่ มหาเศรษฐียืนอยู่คนเดียวท่ามกลางห้องที่กว้างเกินไป เขามองเงาของตัวเองบนพื้นหินอ่อนที่แตกร้าวด้วยเศษแก้ว เสียงหัวใจของเขาดังชัดกว่าทุกเสียงรอบตัว เขารู้ว่าเงินไม่สามารถซื้อเวลาที่เขาเสียไปได้ และความรักที่เขาทิ้งไปจะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม ประตูปิดลงอย่างช้าๆ ความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง คืนแห่งความจริงจบลงแต่รอยแผลในใจของเขาเพิ่งเริ่มต้น